อยู่อ่ะคุณมันก็ได้อยู่
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่อยู่
แล้วก็ chapter ห้าครับ ก็เริ่มจาก Digital Marathon กับ Super Power ก่อน คืออาจารย์เจฟก็บอกว่า เออ สิ่งที่จะทำให้เรา สามารถแข่งขันเนี่ยได้ในระยะยาวก็คือเราต้องโฟกัสให้ถูก เรื่องของ operating activity คือเราไม่สามารถที่จะ เก่งไปได้ในหลาย ๆ activity อ่ะคือเรื่อง growth เรื่อง speed เรื่อง excellence เนี่ยเราควรจะต้องโฟกัส ด้านใดด้านหนึ่งก่อนครับ แล้วก็ตรง Digital Marathon เนี่ยมันเป็นเลเวลที่สาม ซึ่งเป็นจริงๆถือว่าเป็นเลเวลแรกเลยที่มันเป็น competitive strength คือไอ้สองอันแรกอ่ะ
สอนเลขไม่นับ
ยังไม่นับ ถ้าเราจะชนะในระยะยาวๆได้ต้องต้องเริ่มจากขั้นนี้เป็นขั้นแรก ซึ่งการสร้างความแตกต่างในระยะยาวได้เนี่ยคือเราต้องทำในสิ่งที่ คู่แข่ง ทำซ้ำไม่ได้ หรือต่อให้ทำซ้ำได้แต่มันไม่ง่าย แล้วก็เหมือนเขาเขาเปรียบเทียบว่าไอ้ในขั้นนี้เหมือนเวลาเรา แข่งคู่แข่งแล้วอะแล้วคู่แข่งมันแบบ ต่อยยังไงมันก็ มันก็แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยเขาก็เลยเปรียบเทียบว่าไอ้ลักษณะนี้มันเหมือนพวก คู่แข่งเขาเป็นมี superpower อะไรเงี้ยซ่อนอยู่ ทีนี้เขาก็บอกว่าคำว่ามาราธอนเนี่ยมันก็คือ เหมือนกับเวลาที่เราจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็จะต้องแบบมีการแข่ง แข่งวิ่ง คือบริษัททั่วไปมันก็เหมือนคนที่วิ่งแบบเกาะกลุ่มกันทั่วๆอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราแข่งขันมันก็ต้องเป็นเกมยาวๆอยู่แล้วเราก็ต้องวางแผนให้ดีว่าถ้าเราอยากจะชนะ เราจะต้องแบบมี strategy ยังไงจะต้อง คือหลักๆเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราอยากชนะเนี่ยเราต้องพยายามแบบค่อยๆวิ่ง อยู่ในกลุ่มหน้าแล้วก็ค่อยๆฉีกออกไปเรื่อยๆยิ่งเวลาผ่านไปผ่านไปเนี่ย มันก็จะยิ่งแบบ ชนะห่างไปเรื่อยๆนะ ใช่ทิ้งไปเรื่อยๆ
เกาะกลุ่มคีปโชเก้อะไรเกาะกลุ่มเอธิโอเปีย
ให้อยู่ในกลุ่มกลุ่มผู้นำไว้อะอย่าไปอยู่ในกลุ่ม
เห็นเห็นคนดำนี่ไม่แบบนี้
ท้าย อืมเขาก็เปรียบเทียบว่า การใช้ tactic กับ operational basic ต่างๆพวกนี้ คือมันอาจจะไม่ทำให้เรา ไปอยู่ในกลุ่มผู้นำได้เราต้องมีวิธีการดำเนินการที่มันถูกต้องเท่านั้นนะที่ทำให้เราอยู่ในกลุ่มผู้นำแล้วก็ ค่อยๆฉีกห่างออกไปได้ แล้วเขาก็จะเปรียบเทียบให้เห็นเหมือนพวกเทคโนโลยีของ เปรียบเทียบของเทสลาที่มันจะมีแบบคือเน้น innovation คือคนอื่นอาจจะอยากทำ autonomous อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เทสลามีเหนือกว่าคนอื่นเลย ก็คือตัว innovation ซึ่งคนอื่น ถึงจะพยายามอยากจะ copy อยากจะทำให้เหมือนน่ะมันมันก็พยายามจะทำได้แหละแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ไม่เท่าเทสลาอยู่ดี หรืออย่างตอนนี้เขาก็ไปไปทำพวก SpaceX ใช่ป่ะ คือเขาก็เหมือนนำหน้าคู่แข่งไปแบบ มากๆในทุกๆขั้นคนอื่นตาม autonomous เขาเกือบทันแล้วแต่เขาก็ไปทำอย่างอื่นเพิ่มแล้วอะไรเงี้ย คือตัว Hyper Scale Hyper Growth อะนะฮะ เขาบอกว่าข้อดีของดิจิตอลอ่ะอย่างที่เรารู้ๆกันก็คือว่า มันราคามันก็ค่อนข้างถูกแล้วก็ มันสามารถแบบสเกลได้ง่ายแล้วก็ค่อนข้างไวแล้วก็โตได้อย่างแบบไม่ได้มีข้อจำกัดแบบ เหมือนที่เป็นธุรกิจเดิมๆถ้าเราจะขยายเราก็ต้องแบบลงทุนสร้างโรงงานอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นดิจิตอลมันแบบ ก็แค่แบบ ให้มัน worldwide global อย่างเงี้ยมันก็ได้แล้ว ไปทางอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะ หลักที่สำคัญของธุรกิจดิจิทัลเลยก็คือการเติบโตเขาให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกเรื่อง growth เลย ทีนี้เรา อาจารย์เจฟก็บอกว่าคำว่า scale กับ scope เนี่ยเราก็ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าคืออะไร คำว่า scale เนี่ยหมายถึงว่าเราไปเน้น service หรือ product เนี่ยแค่ไม่กี่ชนิด แต่เราพยายามแบบฝึกฝนจนชำนาญจนแบบ เก่งเลยอะจนมันมีแบบ efficiency efficacy อะไรที่ดี จากนั้นนะเราก็ค่อยเน้นการผลิตเยอะๆเยอะๆเพื่อให้ได้กำไร แต่คำว่า scope เนี่ยหมายถึงว่าเราเน้นผลิตภัณฑ์หลายๆชนิด แต่ว่าเราก็ขายในช่องทางการจัดจำหน่ายหรือทำ marketing เดิมๆซึ่งไอ้คำว่า scope เนี่ยเราจะได้กำไรจากการที่เหมือนคล้ายๆมี cross selling เรายังไงเราก็ขายให้คนไข้ให้ลูกค้าคนนี้อยู่แล้วล่ะแต่เรามีผลิตภัณฑ์เยอะขึ้นมี scope มากขึ้น เราก็จะได้กำไรเพิ่มขึ้น ครับ แล้วเขาก็ยกตัวอย่างว่า ไอ้คำว่า hyper scale อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ยกตัวอย่างเรื่อง เค เอฟ ซี ที่ช่วงแรกๆเนี่ยปีแรกๆเขาเริ่มจากแบบมีแค่สี่สาขา แล้วก็อีกห้าปีต่อมาก็เริ่มมาที่แปดสาขาแล้วพอสิบสามปีต่อมาอย่างเงี้ยก็ได้ หกพัน กว่าสาขา คือ เคล็ดลับเลยของ เค เอฟ ซี ในจีนที่แบบประสบความสำเร็จเหนือพวก อาหารที่เป็นแบบเชนต่างๆก็คือเขา เขาสเกลได้ไวแล้วเขาก็ ทำต่อเนื่องไม่หยุด คือไม่ใช่ว่าสเกลได้แล้วเขาก็จะพอเขาก็ พัฒนาต่อไปเรื่อยเพราะว่าถ้าเกิดคุณเริ่มช้าลง หรือไม่ทำต่ออย่างเงี้ยคู่แข่งก็ตามทันอยู่เพราะฉะนั้นก็ต้อง ทำต่อไปเรื่อยๆ เหมือนการวิ่งมาราธอน ทีนี้คำว่า Hyper Growth กับ Hyper Scale ก็คือ คำว่า Hyper Growth เนี่ยคือ การโต มากขึ้นเนาะแต่ Hyper Scale อ่ะเขาความหมายก็จะแนวเหมือนเป็นแนว Business Model อ่ะคือทำให้มีคนใช้เยอะขึ้น ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็การโตแบบ Hyper Growth เนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีจาก สามสถานการณ์ก็คือเรื่อง Cumulative Growth คือเหมือนการโตแบบสะสม คือเวลาเราดูว่ามีการโตแบบสะสมคือเราดู net ใช่ป่ะก็คือสมัครใหม่ลบกับ ลูกค้าเก่าที่หายไปอะไรเงี้ย ยิ่งถ้าอะไรที่แบบ โตโตไปเรื่อยๆมีคนสมัครใหม่เพิ่มขึ้นแต่ว่าไม่ค่อยมีคนยกเลิกเนี้ย มันก็จะแบบ hyper growth ได้ดี มันก็คล้ายๆพวกโมเดลแบบ subscription แบบ Netflix Adobe ที่ คนก็สมัครแล้วก็ราคามันก็ไม่แพงคนก็ใช้ไปเรื่อยๆไม่ค่อย ไม่ค่อยยกเลิกนะ ซึ่งมันจะต่างกับ ธุรกิจแบบเดิมๆเนาะที่ที่แบบถ้าเราจะคิดว่ามันเป็น cumulative growth หรือเปล่าเนี่ยเช่นพวกซื้อประกัน คือซื้อประกันมันก็เหมือนแบบสะสมใช่ป่ะจ่ายทุกๆปีทุกๆปีแต่ว่า พวกเนี้ยมันจะต่างกับ แบบดิจิตอลก็คือว่าถ้าดิจิตอลมัน worldwide คือ Adobe ไม่ว่าอยู่มุมไหน ในโลกมันก็แบบ subscribe ได้หมดใช่ป่ะแต่ถ้าประกันอ่ะมันก็คือเหมือน local ในแต่ละ ประเทศไป มันไม่ได้สามารถจะขาย กรุงเทพอาคเนประกันภัยแล้วแบบ global นั้นไม่ได้ไงมันก็เลยเจ๊ง ประมาณนี้ อันที่สอง exponential growth exponential ก็คือเหมือนการโตไวแบบ S curve อะไรอย่างเงี้ยนะ เขายกตัวอย่างว่ามันมักจะเป็นแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่แบบเพิ่งจะ เพิ่งจะแบบ กำลังจะ เอามา adopt แบบเช่นแบบพวก WhatsApp หรือ Facebook ในช่วงแรกๆอย่างเงี้ยฮะ ก็มักจะต้องใช้ Network Effect ในการแบบ connect user นะยิ่งมีแบบ Network Effect เพิ่มขึ้นมันก็จะ exponential growth แบบว่าเป็นตัว S แบบกำลังพุ่งชันขึ้นไป อันที่สามก็คือ stack growth stack growth ก็คือเหมือนเป็นแบบ cross selling มีแบบ scope เยอะอะนะฮะก็คือเหมือนเรามีผลิตภัณฑ์เสริมขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆรายได้เราก็จะเพิ่มขึ้นแต่ว่า จุดที่ต้องสังเกตคือการที่เรา เพิ่มผลิตภัณฑ์แล้วให้แบบเหมือนขายของได้เยอะอะ คือเราต้องพยายามไม่ทำเป็นเหมือน commodity อะไม่ได้แบบ ลดแลกแจกแถมจนกระทั่งขายได้เยอะๆแต่ กำไรเราไม่ได้เพิ่มอย่างเงี้ยไม่ได้ เราก็ต้องแบบให้มันได้กำไรด้วย ในการ cross sell
นี่คือภาพ innovation แบบ ส่วนมากก็เป็นแบบนี้เนี่ย ถ้าบอกว่าเป็น Google เนี่ยชัดเลยมันก็จะมีแบบ Google Map Google Earth YouTube Google Cloud อะไรเงี้ย มันก็จะเป็นทรงประมาณเนี้ย ค่อยๆมี ค่อยๆมีแบบ Product ที่เก็บเงินได้เรื่อยๆ แล้วแต่ละ Product ก็โต year on year ตัวไหน introduction มาใหม่แล้วปังก็ดันตัวนั้น ตัวไหนค่อยๆตายไป ก็พยายามไม่ rely on ส่วนมากแล้วเราจะเห็นหุ้น tech มีรายได้ประมาณนี้นะ
ทีนี้เวลาที่อาจารย์เจฟเขาดูพวก digital business ว่า จะสามารถมี hyper growth hyper scale ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะดูว่าธุรกิจเนี้ย จะ อาศัยการเติบโตยังไงได้บ้างนะฮะแล้วก็ ต้องมีการเปรียบเทียบเนาะเปรียบเทียบกับคู่แข่งแล้วตอนนี้ละบริษัทเนี้ยอยู่จุดไหนละอยู่อยู่ในกลุ่มแบบนักวิ่งกลางๆหรืออยู่ในกลุ่มผู้นำหรืออยู่แบบ หลังท้ายอะไรอย่างเงี้ย เออเราก็ต้องมีการแบบ relative ตลอดอะว่า เวลาผ่านไปแล้วเนี่ย เทียบกับคู่แข่งอะเป็นยังไง คู่แข่งแบบเฮ้ยเข้ามาใกล้เรามากขึ้นหรือเปล่า หรือเรา เราก็วิ่งช้าลงไปหาคู่แข่ง หรือเราด้อยกว่าคู่แข่งหรือไม่อยู่กับระดับเดียวกับคู่แข่งแล้วอะไรเงี้ย มันจะได้เปรียบเทียบเรื่องแบบ อัตราการ growth อัตราการสเกลพวกนี้ได้แล้วก็ machine
แล้วก็ต่อบทที่เจ็ดนะครับก็วิ่งมาสักพักแล้วก็จะวิ่งต่อยังไงให้ชนะคู่แข่งไปเรื่อยๆครับก็ต้องเอา Machine Learning กับ เอ ไอ เข้ามาจับ ทีนี้ มันต้องเป็น Machine Learning กับ เอ ไอ เพราะว่ามันจะถูกแล้วก็ดีครับแต่สมัยก่อนเนี่ยเรามีพนักงานบัญชีที่ต้องมานั่งบวกเลขใช้เครื่องเลขกดกึ๊ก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  แล้วมันก็ถูก disrupt ด้วยการเอาคนมากด Excel แล้วก็อ่ามันจะถูกและไวขึ้น แต่ในอนาคตเนี่ยมันก็จะถูก disrupt อีกทีด้วย เอ ไอ ถ้าเรา เอ ไอ มาใช้งานแทนคน ซึ่ง ในเขายกตัวอย่างเป็นบริษัท Ant ของ Alibaba นะครับ ใน Ant เนี่ยมันจะมีตัวเลขอยู่สามตัวก็คือ สามหนึ่งศูนย์
Three one zero
three one zero ครับก็คือ three minute application one second approval แล้วก็ zero human operation ครับก็คือ การทำให้เครดิตสินเชื่อเนี่ยก็คือไม่ต้องมีคนยุ่งเกี่ยวเลย
กรอกใบสมัคร สามนาที
ครับ
approve ด้วย เอ ไอ หนึ่งนาที ไม่ใช้คนเลย
หนึ่งวินาที
หนึ่งวินาที
ก็
เร็วมาก
เย่นี่คือ Ant Financial นะโคตรโหด
เขาก็บอกว่าเขาก็ยกตัวอย่างเรื่องการสเกลครับว่าการใช้พวกนี้มันจะสเกลได้ แต่ก่อนหน้านั้นเขาจะไปพูดข้อเสียของการสเกลในบริษัท old economy ก่อน
อืม
ซึ่งจะมีสี่อย่างก็คือ การสเกลเนี่ยมันจะขาด specialist มี scope มากเกินไป อ่า complex แล้วก็ระบบองค์กรที่จะใหญ่จะช้ามากเกินไป อันแรกเนี่ย ถ้าเกิดเราจะสเกล อย่างเช่นพวกหนังสือพิมพ์ เราจะเอาหนังสือพิมพ์ที่ทุกคนอ่านได้ มันก็จะขาดความเป็น specialist ก็คือเวลาที่เขียนคอลัมน์ก็ต้องเขียนคอลัมน์ที่แบบมีทุกคนอ่านได้ ไม่ใช่แบบคอลัมน์กีฬาอย่างเดียวหรือว่าคอลัมน์บันเทิงอย่างเดียว ซึ่งมันจะเสียความเป็น specialist ไป แต่ทีนี้ก็คือถ้าในยุคของพวกโปรแกรมมันก็จะมีเป็นแอปพลิเคชันต่างๆออกมา ซึ่งแต่ละส่วนเนี่ยมันก็สามารถมีความเป็นเอกลักษณ์ของมันที่จะ match กับ user แต่ละประเภทได้ ที่สองก็คือ เวลาสเกลแล้วเนี่ย scope มันก็จะมากเกินไป สมมติว่ายกตัวอย่างว่าอย่างโค้กเนี่ยทำแค่โค้กอย่างเดียวไม่ได้ทำเครื่องซักผ้า หรือว่าอย่าง Apple ในสมัยก่อนตอนที่ก่อนที่ Steve Jobs เข้ามาเนี่ยก็คือ Product Line ก็จะเยอะมาก พอ Steve Jobs เข้ามาเขาก็บอกเออบอกเลยตัด Product Line ทิ้งไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้มาโฟกัสอยู่แค่ไม่กี่อย่างท้ายแล้วมันก็ก็ work ครับ ที่สามก็คือมันจะมีความ complex ถ้าเราขยายไป ภูมิภาคทั่วโลกอย่างอเมริกาเอเชียนะครับมันต้องการเป็น supply chain ที่มันยุ่งยากมากขึ้น แต่ว่าในยุคของซอฟต์แวร์เนี่ยมันไม่ต้องมี supply chain พวกนี้เลยคือมันตัด supply chain ทิ้งไม่ได้เลย อันที่สี่ก็คือ องค์กรยุคเก่าถ้ายิ่งใหญ่เท่าไหร่ก็จะยิ่งมีคนมากขึ้นเท่านั้น พอคนมากขึ้นเนี่ย มันก็จะแบ่งเป็นแผนกแผนกนะครับแต่ละแผนกก็คือจะบริหารงานกันเองทีนี้แล้วมันก็จะ communicate กันยากขึ้นแล้วก็เวลาตัดสินใจในภาพรวมก็จะยากขึ้น แล้วก็ เวลาใช้จ่ายเงินเนี่ยมันก็จะไม่รัดกุมเหมือนกับที่เราทำเองนะครับ แต่จุดก็จะเป็นมีคนคอร์รัปชันหรือว่าใช้จ่ายเงินแบบสุรุ่ยสุร่าย เขาบอกว่าในยุค old economy ก็แก้ปัญหาโดยการแบ่งเป็นชาย แต่ในยุคของซอฟต์แวร์ก็คือไม่ต้องแก้อะไรเลยเพราะว่ามัน มีแค่ซอฟต์แวร์อย่างเดียว แล้วก็ ยกตัวอย่างไปถึงเรื่องของ เอา เอ ไอ กับ Machine Learning เนี่ยมา ใช้ในแง่ของ การเอาคนที่เป็นผู้ดูแลกับคนที่เป็น ผู้ดูแลลูกค้าออกไปอย่างเช่น ในอดีต Google ถ้าเราจะเสิร์ชข้อมูลหาอะไรสักอย่างเนี่ยเราอาจจะไปห้องสมุด มันอาจจะมีบรรณารักษ์ออกมา แต่ว่าในของ Google เนี่ยก็คือมันเป็น automate ไปแล้ว Google เนี่ยก็คือ แต่ข้อเสียของ Google เขาบอกว่ามันเป็นระบบ pull model เพราะว่าระบบ pull model ก็คือ คนต้องเข้าไปก่อนถึงจะเจอข้อมูลต้องใส่ keyword เข้าไป แต่ว่าถ้าเป็นระบบอื่นอ่ะจะเป็นเรียกว่า push model อย่างของ Facebook push มาให้เราเลยเราไม่ได้อยากดูแต่มันก็ push มาให้เราดู TikTok ก็คือ push มาให้เราดู เดี๋ยวบอกว่า TikTok เนี่ยเป็น เอ ไอ company ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เขาจ้างพนักงานไป ByteDance จ้างพนักงานไปแสนคนในตอนแรกเพื่อ develop กับพวกซอฟต์แวร์เลย เลยก็ TikTok ใช้ Data จากแอปเก่า หนึ่งร้อยสี่สิบ แอป มาก่อน คือเขาการเก็บ Data จากแอปเก่ามาอย่างมากมาย เพื่อ ที่จะดูว่า วิดีโอที่คนอยากดูเป็นแบบไหน แล้วก็แบบไหนที่มันจะ match กับ user แต่ละประเภท ถ้าเป็นอย่าง Facebook เนี่ยก็คือมันจะขึ้นมาเฉพาะที่เรากดไลค์หรือว่าเป็นเพื่อนเรานะครับ แต่ถ้าอย่าง TikTok ก็คือมันจะเป็นหาวิดีโอจากแบบ niche market มากๆ ที่แบบไม่มีคนสนใจแต่มันคิดว่าเราเนี่ยแหละที่จะสนใจมันมันก็จะ push มาให้เราดู แล้วการที่เรามี เอ ไอ อยู่ใน company ครับ ทุกๆแอปใหม่ที่มันออกมา เอ ไอ มันก็จะฉลาดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่า Data ที่มันเก็บมันก็จะมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะฉลาดเรื่อยๆเหมือนกับการวิ่งมาราธอนไปเรื่อยๆ ประมาณ
ขอบคุณครับ ก็ ปิงกับเต๋าสรุปได้ดีนะฮะดีเลย คือ Smile Marathon ที่เจฟพูดเนี่ยมันมีอยู่ห้าอัน S ก็คือ Hyper Scale คนคนที่สเกลได้เร็วกว่าเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยจะได้เปรียบที่เขาพูดว่าคือทุกคนมันทำเท่ากันที่เขาเรียก marathon operation คือเมื่ออยู่ในสนามนี้แล้วอ่ะ การจะชนะคนอื่นได้มีสองอย่างหนึ่งคือเริ่มวิ่งก่อนสองคือวิ่งวิ่งทุกวันในอัตราที่เร็วกว่าคนอื่นเรื่อยๆถึงจะวิ่งขาดวิ่งห่างแล้วไม่เป็นผู้แพ้ เขาจะพูดถึงแค่ hyper scale กับ machine learning จริงๆมันยังมีอีกสามอย่าง มี sustainable innovation ก็ innovation พวกสิ่งประดิษฐ์แบบ การพัฒนาอะไรที่มันเหนือกว่าคนอื่นเขาอะก็จะอยู่ในบริษัท tech ที่แบบเน้น tech อย่างเดียวคงไม่ใช่พวก e-commerce นะพี่คิดว่า e-commerce เนี่ยจะอยู่ใน part ตัว S เป็นหลักเลย ส่วนตัว M Machine Learning อ่ะน่าจะเป็นพวก Social Network พวก Facebook Google TikTok เนี่ยใช่ ส่วน Innovation เนี่ยพี่ว่าน่าจะอยู่ในพวก Semiconductor รถยนต์ อี วี อะไรเงี้ย ส่วนตัวสุดท้ายตัว E อ่ะ มันคือ Ecosystem Platform ใช่ป่ะ อันนั้นน่ะ ให้เดาน่าจะเป็นพวกสมาร์ทโฟนอย่าง Apple เนี่ยเป็น Ecosystem Orchestra หมายถึงว่า เป็นคนที่กำหนดแพลตฟอร์ม Ecosystem คนอื่นได้อีกทีนึงเลย เช่นมึงจะทำหูฟังมึงต้องเข้าให้ทำให้เข้ากับแพลตฟอร์มอื่นนะ จะทำระบบจะเขียนเกมให้คนอื่นเล่นมึงก็ต้องทำเกมให้ลงใน iOS ลง App Store ได้เนี่ย Google ก็มีอำนาจในการแบบควบคุมคนอื่น พวก FAANG จะมีสิ่งนี้หมด Microsoft สั่งคนอื่นได้ Orchestra เหมือนคนที่ ถือไม้ในวง Orchestra เออ Orchestration เนี่ยคือมันมึงต้องสั่งคนอื่นได้นั่นคือตัว E ก็เหลืออันหนึ่งที่ข้ามไปคือตัว L ตัว L มันคือ rate of learning and adaptation มัน อาจจะหมายถึงว่าบริษัทที่แม่งล้มลุกล้มลุกมาไม่รู้กี่รอบ ก็หาจุด survive ว่าแบบสรุปแล้วอ่ะ ไอ้ที่อะไรที่แม่ง work adapt ตัว adapt ไป adapt มาจนรอดอะไรเงี้ย อาจจะไม่ได้ยกตัวอย่างเป็น industry ต้องยกตัวอย่างเป็นบริษัทบริษัทไป แต่คิดว่าถ้าบริษัทไหนอ่ะมาถึงจุดนี้ที่มีอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเด่นชัดอ่ะ หุ้นตัวนั้นน่าจะเป็นหุ้นที่แบบว่าเก่งขึ้นในระดับหนึ่ง หนังสือนี้จะพูดถึงเลเวลสี่ ห้า หกซึ่งวันนี้เราพูดแค่นี้พอ ขอบคุณทุกคนเดี๋ยวเราจะจบ part นี้ก่อนนะ